พี่น้องจ๋าสิขึ้นแล้วเนาะ สิไปให้คนงานดำ เพราะว่าบ่าวหมีสิขึ้นไปทำกับข้าว คนงาน คนงาน แต่นาก็ยังบ่หลายแล้วพี่น้อง มื้ออื่นกะบ่แล้วก็เหลือจักหน่อยเนาะ แถวนี้ก็ยังอยู่จักไฮ่ 6-7 ไฮ่เนาะ นี่ โอ้ย ยายลีคือขึ้นไวแท้ กล้าเบิด สงสัย เจ๊แลก็ยังบ่หลาย สังเกตเบิ่งพี่น้อง จากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้ จนได้ขี่มอเตอร์ไซค์ เพราะว่ามันไกลเนาะ มันเป็นกิโลหั่นบ่ ได้บุญซุ่มอ้ายน่ะดำอยู่พุ้น เอาเพิ่นคือได้หาคน ผัวยายรุ่นบ่ ลูกชายกับลูกไผ่เพิ่นมา ยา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 
มันเริ่มมันรู้แล้ว
นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย กกข้าวน้ำมนต์เบิด
เฮ็ดได้ซะเนาะ ย่อได้เลย
ขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวสองคนพี่น้อง เพราะว่ามันซอยกันทั้งนึ่งข้าวพร้อม ทั้งสิอันจัดการไก่ต้มไก่ ว่าสิผัดหมี่พร้อมเนาะ ก็เลยอันเฮ็ดผู้เดียวบ่ไหวพี่น้อง เพราะว่าเวลามันจ่อตอนนี้สิ 11 โมงแล้ว 11 โมงครึ่งพาเขาเจ้าขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ต้องฟ้าวเฮ็ดกับข้าว ย้านบ่ทัน ก็สิมีตำบักหุ่ง มีต้มไก่ บ่าวหมีว่าสิผัดเส้น ผัดหมี่พร้อม เฮ็ดหลายอย่างอีกกว่าสิแล้ว เฮ็ดผู้เดียวบ่ไหว
ลงมาลงก็เอาไปกันมา
ยายลีหลกกล้า กล้าบ่พอดำ กล้าบ่พอนาบ่ยายลี
กล้าเรือนาบ่พอดำ
จะแม่นซาดเนาะ หลกมื้อละ 5 มัด 10 มัดอยู่นี่แหละ เฮ้ย บ่ได้สิแล้ว คันเพิ่นหลกกล้าได้เพิ่นแล้วแล้ว กล้าเพิ่นหยาบเพิ่นว่า คุณยายไปไส บอกไปหลกหญ้าอีก
นั่งอยู่เถียงอยู่
ว้าว จ้าจ้าจ้า คุณพี่น้อง มาก็เห็นอันคุณแม่นั่งกินข้าวอยู่ กาแฟ เอาไผเอารถใหญ่ไป หึ อำมาลาไปใส่ คือเอารถใหญ่ไป นางเป็นไข้หนักพี่น้อง เว้าก็สิบ่ได้ สงสัยนางไปหาหมอบ่ กินข้าวกับอะไรคุณยาย แกงเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ที่บ่าวหมีไปหามาน่ะเห็ดละโงก คุณยายกินข้าว โอ้ย จักเว้าหยังกันเด้ บางเทื่อน่ะฮ้ายกัน กัดกัน ตีกัน บลึมบลึมบลึม บางเทื่อก็เว้ากัน เวลาอารมณ์ดีก็เว้ากัน จักเว้าหยังก็จะโจ๊ะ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  แก้ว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  ซื้อกรงมาใหม่พี่น้อง อันนี้กรงใหญ่เนาะ
เดียวกัน
กรงบักใหญ่หนึ่ง แก้ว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  แก้วแก้วแก้ว เดี๋ยวจะเตรียมอาหารก่อนพี่น้องจ๋า กำลังเตรียมกับข้าวเที่ยงพี่น้อง กะสิต้มไก่เนาะ ไก่สองตัว ไก่ก็บ่แม่นไก่เจ้าของเนาะพี่น้อง ซื้อมา ยายรวยซื้อเขาเจ้ามา ไก่เจ้าของตายจนเบิด ตัวเดียวก็บ่พอกิน เฉพาะในเฮือนกับตัวหนึ่งก็เบิดตัวหนึ่งแล้วเนาะ คน 10 คน 10 กว่าคน อันนี้สองโต สิเป็นไก่บ้านเฮานะพี่น้อง กะสิต้ม คนงานก็หกคน เฮือนเจ้าของอีก 10 กว่าคน เพราะฉะนั้นสองโตนี่ก็ว่าเกือบบ่พอกินพู้นแล้วเนาะ อิ่มบ่อิ่มก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง แต่บ่าวหมีว่าสิผัดหมี่อยู่ กำลังเตรียม
โอ้ ไหลหลุดลงกับมือกล้องง่ายท่วนเลยแล้ว
ผัดเส้นพี่น้องจ๋า ผัดกับผัดลายมันก็คนยากอีก ทางนี้ก็ต้มไก่ แต่ยังบ่ทันได้ซีมดอก คนลวงๆอยู่
ช่อง
ผัดเส้น ของกินวันนี้ก็จะเป็นต้มไก่2 ตัว
ดูพี่น้อง
ซีมดูรอยเขาใส่เบอร์อะไรฮะ เป็นจางมันเค็ม ผัดเส้นกับบ่มีถั่วงอกใส่
พอดี
พอดีบ่
ปรุงอะไร
ปรุงได้ชุบหัวปรุงแล้วเลย
อ้าวหัวหน้า
คือบ่ตักใส่หม้อน้อยตักใส่หม้อนั่นไปรถ เดี๋ยวข้างจังเปื่อยบ่เปื่อยแต่ว่า
เอาหมอมากนะจ๊ะ
มันบ่เป็นไก่แก่มันก็บ่ยากเนาะ
โอ้ยมันตกมูในหมอนี่
มันก็เอาไปรถแล้ว
เออคอยเฮ็ดไว้เมื่อเช้านะ
เอาไปรถ
มาเราจะเดินเขาซื้อลงกินรถนะบัดนี้ใช้ถุงยางก็ได้ ตั้งใช้ถุงยาง จะซื้อง่าย หมูนะจะเฮ็ดจังเฮ็ด
เสียไม่ได้ทราบแค่ต่ำหู
โอ้ยห่อนก็ห่อนพี่น้อง บางหงก็สิตาม
เดี๋ยวลงตามคุณบ่
ต่ำอยู่บ่ซะ
ต่ำด้วยแล้วหลายคนก็เจ้ากินอยู่ดอกเนาะ ห่อนพี่น้อง หลายคนมากินแสบอยู่
ดูลงไปเย็น
บางคนก็กินบ่แล้วเด้
ไม่ใช่หมอพริก
เออใช่ทุ่งมาพริกแดงนี่เนาะ
ตำมะฮุง
มันมีแล้วพริกกระเทียมเอาไปงัวนะ
บ่
งัวลงมา
นัวกับบังนาวนั่นเด้พี่เนาะ นัวกับบังนาว
อ้ายสุกแล้วพี่น้องว้าย ฮ้อนฮ้อน
ต้มไก่กับหมอบ้านไง
โอ้ย อยู่ในเตาละฮ้อนเตากับซองเตา
ใส่กระปุกเป็นนัวดูไปตัวแบบ
เจ็บหลังปวดแอว อันนั้นแล้ว
เป็นนัวผ้าแดง
ไม่ต้องอยากเอาเป็น
เนี่ยอันนี้ ใช่ พี่น้องเอ้ยเมาเผาอยากให้มันแล้วภายในมือสองมือและมือนี่มืออื่นเนาะ ก็อยากให้มันแล้วอีดอกวิ่งไฟดอกอยากให้มันแล้ว ฟ้าวอยากให้มันแล้ว
ดำเท่าตัวเองยังพาไว้ทำอีก
จะได้มีเวลาไปหันไปนี่เนาะสมมติไปไซก็บ่ได้ไป
เนี่ยก็ไปเป็นช่วงไปใช่ไหม
เวลาถ่ายคลิปยังบ่มี
เมื่อยเสมอบางครั้งก็ ท้อแท้อยู่
บ่ได้ใช่ของคลิปไปแล้วเพราะว่าเมื่อยเพลีย
มันคืองาน
บ่จักงานอิหยังอียา บ่ได้มีเวลาบางครั้งก็จนสิแยกร่าง
ป้าใหญ่
เดี๋ยวมันเย็นมันก็สิน่ากิน
มันเปื่อยอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย อยู่พี้ก็เอาขึ้นรถ เอาหลายๆ รถ ยามมื้อแลงก็คันเขาเมื่อยกินอยู่พุ้น พออยู่พี้ก็บ่ค่อยมีไผกิน มีแต่ยายกับนี่ เส้นเนี่ยสิเอา
คนของโปรดน้องทำ
น้องทำกินข้าวอยู่พุ้นบ่ สรุปพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้ขึ้นไปกินข้าวอยู่พุ้น คนงานก็อยู่พุ้น เพราะว่ามันไกลเนาะ ขี้คร้านลงมาพี้ ลงมากินข้าวพี้ ผัดขึ้นพุ้นอีกเนาะ
ใส่ถุงยางบ่
อันนี้ใครแน่เขาขึ้นจากดำนา เขาก็นอนพักผ่อนแล้วเอาข้าวไปส่งเขาเจ้า ให้เขาเจ้ากิน กินแล้วก็พักผ่อนสักพักก็สิได้ลงดำนาต่อ ก็บ่ต้องย่าง สาววัน ยายรวย ยายบุญ ยายรุ่น แล้วก็คนงานน้องทำ เหมยก็สิขึ้นกินพุ้นบ่เหมย ก็ขึ้นไปพุ้น แต่ทีนี้ก็ยังเหลืออยู่แค่สองสามคนเนาะ อันนี้ได้เสร็จเนี่ยสิใส่ลอย
ใส่ถุงหูเด้อ เขาใส่ถุงหูมาอยู่นะ ถุงหูใหญ่หูน้อยมี
อุ้ย หม้อใช่บ่หม้อ
ตลาดบ่
เดี๋ยวมันเย็นมันก็สิน่ากินอยู่พี่น้อง มันยังฮ้อน
เดี๋ยวปลาทูถุงหนึ่ง ปลาทูโลหนึ่งกับซี้นโลหนึ่ง ซี้นอันเสร็จ ซื้อมาผักหอม ผักเสริมกับผักบัวเพิ่มมาตีกัน
กับข้าว เตรียมกับข้าว
โอ้ย ให้ชิมไปเลย สบายดี
โอ้ย ข้อยก็ยังบ่ทันได้ซีมซ้ำ
แซ่บ
แซ่บบ่ เพราะว่าซีมตั้งแต่ช่วงน้ำปรุงแล้วพี่น้อง เฮาปรุงน้ำปรุงเนาะ แล้วก็ซีม ถ้าพอดีแล้วก็เอาเส้นลง โอ้ย มันขอใส่
ถ้วยหม้อบ่
ใส่หม้อใส่หยังขึ้นไปมันสิง่ายกว่าใส่ถุงนะ มันยากอีกเด้อเขาว่า
ล้างหม้อมาใส่ก่อน
เออ เอาตัวนี้หม้อนะ
มีน้ำตกหมูพี่น้อง แล้วก็ต้มไก่ แล้วก็ผัดเส้นเนาะ การที่จ้างคนงานก็บ่รู้ว่าดีหรือบ่ดี มันก็มีทั้งดีทั้งเสียแหละพี่น้อง คือหนึ่ง ปกติถ้ามีแต่เฮาหรือว่าในครอบครัวเฮา เฮาจะขึ้นยามใดก็ได้ เที่ยงขึ้นบ่ายก็ได้เนาะ หรือว่าสิกินหยัง กินหยังก็ได้จั่งซี้นะ มีแนวกินหยังก็กินไป แต่ว่าคนงานมานี่ต้อง อาหารนี่ต้องพร้อมเนาะ ต้องแบบพอเขาเจ้า เครื่องอยู่เครื่องกิน แล้วก็ต้องขึ้นตามเวลา พาเขาเจ้าขึ้นตามเวลาเนาะ 11 โมงก็ต้องขึ้น ยามมื้อแลงก็ต้องฟ้าวให้เขาเจ้าเลิกจั่งซี้นะ
ก็เวลาชั่วโมงเนาะ แป๊บเดียว
อยู่สายตามันเนาะ ตัวนี้นะ
มันแถวหนึ่งโลดนะ
ผัดเส้น ผัดเส้นก็มันบ่ทันเย็นนะ มันยังฮ้อนลวกๆ อยู่
ยามัน
ได้
อ๋อ
เจาะนะ
อันนี้เส้นจักโล2 โล 3 โลพี่น้อง
แย่แท้
ผัดเส้นแซ่บแน่นอน
ปลาไว้ รักแห่งปลาก่อน
มันต้องมีอันนี้ บ่ได้ใส่หยังพี่น้อง ปกติใช้ต้นหอมหรือว่าถั่วงอกโรยๆลงไปเนาะ
กูเจ็บเอว
ฉันก็แซ่บ
อันนี้อิหยังก็บ่มีแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่แล้วล่ะรสชาติของมันอยู่ โอเค เอาไปให้เขาเจ้าแบบว่า ถ้าช่วงบ่ายหิวก็กินเนาะ เตรียมพร้อมซะร้อยเพิ่นสิเอาไปให้คนงานอยู่ไอ้พุ่น
ตาเลยถึง
แต่เลยเอาขึ้นเทิงนะ
นี่ใส่กระต่ายใส่ แต่ขี้ไข่ค่ะ
มังคุงสิขึ้นเอาไปตำอยู่พุ่นบ่
แม่น
คันขี้คร้านก็บ่ต้องตำเพราะว่าแกงไก่ก็หลายอยู่มันเต็มหม้อบักใหญ่แล้วก็ผัดหมี่ หรือว่าให้เขาเจ้าตำรอบแลงก็ได้เนาะก่อนเขาเจ้าสิเมื่อนะ
กินข้าวแรงอีกบ่
ตำ เออ บ่แบบว่า
เดือน
อาหารว่างนะตำบักหุ่งยุบเส้นหมี่จั่งซี้นะ
หัวหยันมีเวลามันเวลาเจาะได้ช่วงค่ำทัน
มันแป๊บเดียวนึง
บ่เว้าก่อนเขาสิเมื่อจั่งซี้ล่ะขึ้นแล้วก็กินแล้วก็ให้เขาเจ้าเมื่อเขาเจ้าบ่กินแล้วก็แล้ว
ฮะ ทันมาหวดเลย
เมย เธอคือดีๆเลย
จับดีๆเด้ออันต้มไก่น่ะมันร้อนห้ามหลุด
ครับบริเวณ
สายกระต้าขาดน่ะบ่ได้กินแท้
ติบเขาได้ใช่ไหม
ติบข้าว
คือมาเยอะ
เขาเจ้าถือมาอยู่แต่ว่าเราก็
อายุผูกก็มีมันสองสามตีบทั้งของยายรุ่นอยู่ผูกก็ดี ติบเขาสามตีบยัง กินมื้อเช้านี่ก็น้อยเดียวนึง
สิถือมะฮุ่งขึ้นไปตำพุ่นอีกเนาะ
โอ้ยฮ้อนบ่เอาตับดอกตับบ่ไปโดดใส่
เอาไป
ก็ต้มไก่
ไป
น้ำตกหมูผัดเส้นหมี่พี่น้อง
เขียนอยู่ กับอันนั้นยางแฟน
นะคันแวนนี่มันกลับอย่างผม
นี่ผัดเส้น
กุ๊บข่อยป่งในข้างหน้าหลุดหาจากใช่จักเลย
ข้าวโพดซานมกินไหมซานม
ผัดเส้นพี่น้องจ๋า
กาแฟ
เดี๋ยวเราแบบ
มันบ่มีถั่วงอกใส่เนาะเดี๋ยวสิลองชิมมันก่อน
เพาะขึ้นเดี๋ยวนี้
อยู่ จะเป็นอะไรได้กูบ่กินกาแฟกู ต้ม
เดี๋ยวสิแบ่งให้คู่แฝดนำ
จับถุงอันนี้
หาทุ่ง
เดี๋ยวจะเอาไปให้อัน คู่แฝดเนาะซิมอนพอดชัยแล้วก็ยายลี
คือหนักตัว
พอแล้วเบิดหันนะ
เขาได้กินบ่เด้อ
พอ
ลูกพี่เอาซาเล้งแม่นบ่
บ่มีไผกินดอกอยู่พี่ก็ดีเอาลงรถ กินบ่เบิดก็ สิได้เอาขึ้นมาให้เก่านั่นแหละเนาะ ผัดเส้นพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปให้อัน คู่แฝดเนาะ
เฮ้ยรถจักรกูง่ายลากจม
แล้วก็ บ่าวแป๊บ อุ้ยอันนี้ตักใส่แน่น้อยหนึง
ตัวเร่งเอาเราขึ้นมาอยู่ปะ
พี่ซาเล้งแล้วนั่งกอดเอา
ตักใส่
โอ้ยหิวนั่นแหละง่ายก็เสลง
ซีมอน กินข้าวกับอะไรเกาะ คืออาหารดีแท้ กินเจวะ ฮะ โอ้ย น้องเอ๋ย ได้อะไรกินตำบักหุ่ง พอดีเลยตำบักหุ่ง เนี่ยตำบักหุ่งกับผัดเส้น
มาเด้อมาเด้อสบายดีพี่น้อง
โอ้ยตำบักหุ่งพี่น้องเอ๋ย
แจ้งใส่ตับบักหุ่งเหรอ
ว่าไปตำเมื่อยแท้แหละเอ้ย ขึ้นจากดำนาเมื่อยๆพอกินตำบักหุ่งพี่น้อง
จักสิกินหยัง
จักสิเฮ็ดหยังแหละเพราะว่าบ้านเฮาก็กินได้ส่ำนี้แหละตำบักหุ่งแกงหน่อไม้เพราะว่า
กินหยัง
เนาะ ค่าแต่ดำนาจักสิ
สิว่าเอาแกงหน่อไม้ก็บ่ได้มีค่อยมีเวลาดอกดำนานะ ข้าว
กับข้าวเพิ่น
ใส่กระตุก
เลตำบักหุ่งยุบกับอันผัดเส้นน่ะแซ่บอยู่เด้
กับปิ้งไก่มาแม่มาดู
ไปหาเห็ดมื้อเช้าก็บ่ได้ มีแต่คนก็เลยหลบมาซะ
เห็ดแต่เมื่อวานยังค่อยปิ้ง
เห็ดก็บ่ค่อยอยากเนาะ
แกงเมื่อวานบ่มีผู้กิน กินแล้วทางนั้นนะ
ข้าวต้มไก่กำลังกิน แต่ว่าคนงานก็กินอยู่ลุ่มพู้นล่ะ
เอาคนงานบ่ได้ขึ้นมา
คร้านเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเมื่อย
มันมีเถียงกันสบายสิตายเนาะ
ดำนาอยู่พุ่นภาษีย่างขึ้นมากินอยู่พี้บ่มีแฮงย่างขึ้นย่างลงพอดีเสียเวลาพักผ่อนน่ะนะ อันนั้นเขาขึ้นจากดำนาเขาก็นอนพักผ่อนถ่ากินข้าว เอาข้าวลงไปส่ง
อยู่ในเถียงสบาย
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งพี่น้องจักสิกินหยัง
เอาพาวกินซิมอน พรชัย กินแล้วก็พาวนอนพักผ่อนจักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ลงต่ออีก ฟ้าวให้มันแล้ว
จนหา 6 โมงแลงอีกแล้ว
พู้นแหละกว่าสิได้ขึ้นจากทุ่งนากับ 6 โมงแลงเมื่อวานนี่บ่แม่นเกือบทุ่มบ่สมค่อย ยังได้ขึ้นมาจนมืด
เมื่อวาน
เออ
มันมืด
คันบ่มืดก็บ่ได้ขึ้นจากทุ่งนา ยามมื้อเช้าก็ลงตั้งแต่เช้าพุ้นพี่น้อง ตี 3 ตี 4 ช่วงบ่ายแหละขี้ง้อเนาะ มันแดดมันร้อนนั่นเด้ แบบว่าถึงบ่แดดแต่มันร้อนอ้าว ค่ำๆแล้วไคแน่อากาศมันเย็นเนาะ ช่วง 4 โมง 5 โมงซั่นนะ
ถ้าฝนตกไคนะยามแลงเย็น
อย่าแล้งมาแล้วฝนตกฝนสุ่มก็บ่ตก
เมื่อวานนะข้อยคิดว่ามันสิตกแฮงได๋ มืดพะทึมหึมมา
แล้งมาหยังเรา
ลมก็ลม พายุก็มาก่อน บ่แล้วมิดซีรีส์ เอ้า
มันบ่ตก ตาเฮ็ดมันตก เฮ็ดหนัง
เห็ดก็ยังออกนี่เนาะ
แซ่บอยู่ซิมอน ผัดหมี่
เอาซิมึงดูซิมอนผัดเส้นนะแซ่บอยู่
ไว้ตบท้ายบ่ ตบ
ผัดก็บ่มีถั่วงอกบ่มีหยังใส่ดอก
ตลาดไก่
บ่มีเวลาฮอดไปหากินบ่มีเวลาฮอดไป ตะลงตลาด
จักสิไปฮะขึ้นมาก็เมื่อยนะ
ไปไสก็เมื่อยซ้ำ
ตลาดคันไก่ใครแต่บ่ ใส่กิโล
เพราะดอกเบี้ย
เฮ็ดบ่
บ่มีเวลาฮอดพักนะอยากนอนก็บ่ได้นอนซ้ำกินข้าวแล้วพออ้าวบ่ายสองแล้ว
นี่เด้ขึ้นมาคือว่าขึ้นนะ10
จะ
โมงกว่า ขึ้นมาพอเที่ยงแล้วผูกงัวผูกควายอิหยังแล้ว11 โมง
เพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเพราะว่าเที่ยงบ่าย
เที่ยงแล้วเด้นี่สิบ่าย
เนาะ อันนี้ขนาดคนงานมาก็ได้ว่าขึ้นไวอยู่เด้เพื่อเฮ็ดหยังแล้วก็เที่ยง ปกตินะเพื่อสิกินข้าวแล้วน่ะบ่ายสองพอดี บ่ายโมงบ่ายสอง
เฮากันเฮาบ่มีคนงานมันก็ตามมันอยู่
ว่า สิพักก็บ่ได้พักพอลงต่ออีกแล้ว แต่ว่าอันคนงานมานี่สิพาขึ้นไวอยู่ 11:30 นเนาะ ก็ต้องพาเขาขึ้นแล้ว เพราะว่าตามเวลา คันลำพังเจ้าของนาเองน่ะขึ้นยามใดก็ขึ้นบางเทื่อก็ขึ้นเที่ยงขึ้นบ่าย
ขนาดเป็น10 โมงกว่ายังแป๊บเดียวเที่ยงเลยนะ
กว่าสิเฮ็ดกินเนาะ
ว่าขึ้นไว
ขึ้นมาจากหน้านาเพราะว่าดึงงัวดึงควายอีก
เพื่อเอางัวควายกินน้ำอีก
เอาอดเอาซิมอนบ่เกิน3มื้อคือสิแล้วของซุมเจ้า เหมาโลด
หัวหน้าแล้วไปของ
หัวหน้าก็สิเหมาให้มันแล้วมื้ออื่นนี่ สิบ่แล้วบ่
ของลูกน้องฉันจะเป็นมาให้อย่างนี้ได้
แล้วก่อนมื้อนึง
พี่น้องจ๋ามานี่บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พอคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวก็สิ ลงไป ยาวต่อคือสิบ่ได้พักผ่อนดอกพี่น้อง
ลกกะเนาะ
ทั้งผู้โลกาผู้ดำเลยอยู่พุ่นมันบ่ทันได้กะมันก็บ่หลาย ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี
สบาย
กับข้าว อาหารบ้านนอก
<laughs> มีถ้วยเจียวถ้วยปลาแดก